โรคกระเพาะอาหารเกิดจากหลายสาเหตุ ยารักษาโรคกระเพาะแอนตาซิน มีตัวยาอลูมิเนียมไฮดรอกไซด์ คาโอลิน แมกนีเซียมไทรซิลิเคต แอนตาซิน ยาลดกรดและเคลือบแผลในกระเพาะ ท้องอืดจุกเสียดแน่น ใช้แอนตาซิน
ยาผงตราเสือ 11 ตัวสำหรับดองเหล้า ยาแผ่นตราเสือ 11 ตัวสำหรับดองเหล้า เป็นยาแผนโบราณ ช่วยบำรุงร่างกาย บำรุงโลหิต เจริญอาหาร ยาผงยาแผ่นตราเสือ 11 ตัวสำหรับดองเหล้า เจ้าของเดียวกันกับยาน้ำตราเสือ 11 ตัว
น้องเบียร์หมด น้องน้องเบียร์พี่หมด แล้ว รบกวนน้องแก้วอย่าให้ขาดตอน หัวใจร้าวร้อนยามขาดเบียร์ ก็ความนุ่มนวลในขวดนั้นน้องนั้นน้อง สิงขวด
สั่งเบียร์ สั่งสิงห์
หากว่าเธอผ่านมาได้ยินเพลงนี้ คาดว่าเธอก็คงรู้ดี ว่าเป็นฉันก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอ
สายเพี้ยนมากเลย
รู้กันอยู่ว่าเรามันคนเกินร้อย ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย
ทำไมต้องยางโอตานิ
ไม่หวั่นงานหนักสู้ได้ทุกสภาพถนน ที่เลือกโอตานิเพราะยางดี ได้มาตรฐาน ISO 9001 และ ISO 14001 เลือกยางคุณภาพมาตรฐานโลก เลือกยางโอตานิ
พรีเดเตอร์นักฆ่าหน้าหยกมีปัญหาเรื่องหนอนเรื่องเพลี้ยสารกำจัดแมลงพรีเดเตอร์ช่วยท่านได้ สารกำจัดแมลงพรีเดเตอร์ใช้ได้ในนาข้าวพืชไร่พืชสวนไม้ดอกทุกชนิดมั่นใจคุณภาพมั่นใจมาแฟก
เวลาที่คุณเลือกรถ จะถูกตัดสินด้วยเสี้ยววินาทีนี้ Ford Ranger ใหม่ ดีไซน์ทุกรายละเอียดเพื่อปกป้องเสี้ยววินาทีชีวิตคุณ
สดชื่นเครื่องดื่มเกลือแร่โรยัลดีพกพาง่ายเก็บได้นาน
เกลือแร่รอยัลดีมีจำหน่ายตามร้านขายยามินิมาร์ทและร้านค้าทั่วๆไป
ยาผงตราเสือ 11 ตัวสำหรับดองเหล้า ยาแผ่นตราเสือ 11 ตัวสำหรับดองเหล้า เป็นยาแผนโบราณ ช่วยบำรุงร่างกาย บำรุงโลหิต เจริญอาหาร ยาผงยาแผ่นตราเสือ 11 ตัวสำหรับดองเหล้า เจ้าของเดียวกันกับยาน้ำตราเสือ 11 ตัว
หุกซ้าย
ผมตามด้วยขวา
ทุกคนชน
ไทยเบียร์รสดีดีกรีหนักจากค่ายสิงห์
ผมยังมีหลักฐานหลายอย่าง ที่จะต้องชี้แจงให้ทราบ
กรุณานั่งลงก่อน
ผมยังไม่นั่ง
ทำไมคุณถึงไม่นั่ง
ก็ลมมันเย็น
ยาบรรเทาอาการริดสีดวงทวารตราปลามังกรเป็นยาแผนโบราณเม็ดเล็กๆรับประทานง่ายเป็นยาระบายอ่อนๆ
หากว่าเธอผ่านมาได้เย็นแห่งนี้ ข้าว่าเธอก็คงรู้ดี ว่าเป็นฉันก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอ
สายเพี้ยนมากเลย
รู้กันอยู่ว่าเรามันคนเกินร้อย ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย